Hey, hello my friend. สวัสดีเพื่อนๆ Oh my god. เฮ้วันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆของเราหลายๆตัวเลยดูดิ นี่คือเจ้า buffalo ทั้งสองตัวให้ตายสิเอามาดูสิ นี่คือ buffalo buffalo เย้ดูนี่ เดี๋ยวเราจับมันมาวิ่งแข่งกันดีกว่าทุกคน มา let's go. โอเค ไปเลย ว้าว ไปแล้ว ว้าว ไปนู่นยาเย้มันมาแล้วทุกคน นี่เจ้าวัวสีแดง เอามาหากินหญ้ากันดีกว่า ว้าวหมอหมอหมอฮ่าฮ่าอู้ดูนี่คือเจ้าไดโนซอรัสคอยาวทุกคน ว้าไดโนเสาร์คอยาวทุกคนอื้อหืออยู่บนตึกสีฟ้า ฮ่าฮ่ามาแล้ว เจ้าไดโนเสาร์โอ้โห สวยงามเลยทุกคน ฮ่าฮ่าว้าว นี่คือเจ้ามอเตอร์ไซค์ motorcycle อ๋อไปนู่นแล้ว โอ้โหหงายท้องเลย เย้โอ้โห crocodile crocodile โอ้ crocodile มาแล้ว โอ้ยกินไดโนเสาร์นี่ทุกคนมันกัดไดโนเสาร์โอ้โหย่าฮ่าฮ่าโอ้ยมันออกมาแล้วย่าฮ่าฮ่าเฮ้ยนี่กบแค่แล้วเจ้ากบอบอบช้างน้อยยูฮูยูฮูเย้เฮ้ยเจ้าเต่านินจายูฮูโอเค bye bye.